เรามีเมนูเด็ดโคตรอร่อยมาแจกกันครับ ซึ่งอาจจะเห็นว่าในโต๊ะที่เตรียมวัตถุดิบเนี่ยมีส่วนประกอบวัตถุดิบที่เยอะมากๆ แต่ทำออกมาแล้วต้องการันตีเลยครับว่าอร่อยมากเช่นกันนะครับ ส่วนวิธีการทำจะทำยังไงเดี๋ยวทำไปพร้อมโอมเลยครับ มาเลย เริ่มไม่ถูกเลยมันเยอะ เริ่มจากครีมชีสก่อนดีกว่า ซึ่งครีมชีสเนี่ยหลายๆคนที่ตามอยู่ในช่องนี้จะเห็นว่าเราใช้จริงๆเนี่ยหลายเมนูนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันเข้ากับคาเฟ่มากๆนั่นเองเนาะ วันนี้ใช้อัตราส่วนน้ำเหมือนเดิมเลยครับ อยู่ที่ แปดสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ผงครีมชีสครับ ก็ประมาณอยู่ที่ สี่ ช้อน หกสิบ กรัมนะครับ ตัวครีมชีสแล้วเราก็ตีให้เข้ากันครับ พยายามดูขอบๆนะครับว่าเวลาตีแล้วเนี่ยไม่มีผงไปเกาะเป็นก้อนเนาะแล้วก็ให้ตัวเนื้อเนี่ยมีความเนียนเท่ากัน แล้วก็ฟองอากาศเนี่ยไม่มีนะครับถ้าเกิดเราตีแล้วมันยังมีฟองอากาศแบบบุ๋มๆอยู่อะแสดงว่ามันอาจจะยังไม่เข้ากันแล้วตัวผงอะมันจะเป็นก้อนนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาตีแล้วก็พยายามวนเรื่อยๆเนาะจากล่างขึ้นบนครับ โอเคหลังจากได้ครีมชีสครับเราก็จะพักเอาไว้ก่อนนะครับเราก็จะมาใส่ตัวส่วนประกอบทั้งหมดครับเริ่มจากใส่นมสดพาสเจอร์ไรซ์นะครับใช้อยู่ที่อัตราส่วนประมาณ เจ็ดสิบมิลลิลิตร นะครับแล้วก็ใส่เป็นนมผสมครับ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับทุกคน หลังจากนั้นครับใช้ผงไมโลครับใส่ที่ประมาณ สาม ช้อนนะครับเป็นผงไมโลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ three in one นะทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยเนาะคือความเข้มข้นซึ่งจริงๆเนี่ย feeling เวลาดื่มเนี่ยมันจะคล้ายๆไมโลโรงเรียนแบบปั่นนะทุกคนฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวผงโกโก้ร่วมด้วยนะครับซึ่งโกโก้เราใช้เป็นตัวพรีเมียมแบบนี้นะครับหนึ่งช้อน นี่ครับเมนูนี้ครับก็คือเป็นเมนูไมโล crumble แล้วก็มีบราวนี่เนาะฉะนั้นเราจะใส่ตัวบราวนี่ลงไปด้วยซึ่งเราใช้เป็นบราวนี่แบบนี้ครับทุกคนเป็นบราวนี่กรอบนะใส่ลงไปด้วยนะครับไม่ได้ใช้เป็นบราวนี่แบบแบบเบเกอรี่นะแต่ว่าใช้ตัวกรอบเวลาปั่นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบ texture ที่แบบเหมือนกับบิสกิตนะทุกคนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนาะก็ใส่น้ำแข็งไปเลยหนึ่งแก้ว อันนี้ใส่อีกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะเอาทุกอย่างไปปั่นให้เข้ากันครับแล้วมาเตรียมจัดเสิร์ฟครับ หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วครับก็จะได้เนื้อตัวไมโลที่เนียนแบบนี้เลยครับขั้นตอนต่อไปมาจัดเสิร์ฟกันเลยครับเรียงเป็นแก้วคาเฟ่แบบนี้นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เนาะคือเมนูนี้มันจะมีความอร่อยความสนุกโดยใส่ crumble ก็คือจะมีเป็นบิสกิตบดหยาบนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นตัวไมโลนักเก็ตนะครับซึ่งก็จะเป็นไมโลที่เป็นกลมๆอ่ะแล้วก็จะเอามาบดหยาบๆนะครับแล้วก็จะมีโอริโอบดนะครับอ่าเมนูนี้ต้องบอกว่ามันมีความอลังการในเรื่องของความสนุกความ layer นะครับความเป็นท็อปปิ้งฉะนั้นเนี่ยมันจะสร้างมูลค่าได้จากส่วนนี้นั่นเองนะครับเราจะมาตักอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันก็คือในส่วนของบิสกิตนะครับใส่ลงไปข้างล่าง นะครับสัก สองถึงสาม ช้อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวโอริโอบดจริงๆเนี่ยตวงมาแล้วนะครับก็ประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะครับอันนี้เป็นชั้นล่างของเครื่องดื่มนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาใส่ตัวเครื่องดื่มของเราลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้น่าจะพอแล้วครับ หลังจากนั้นครับก็จะมาใส่ครีมชีสครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ราดลงไปแบบพอให้แบบเป็นแบบเป็นตัวครีมท็อปปิ้งเพื่อให้เวลาวางส่วนผสมแล้วมันไม่จมนะครับแล้วก็เวลามันพื้นสีขาวเนี่ยเวลาตกแต่งแล้วมันจะดูสวยมากๆนะครับเราก็จะใส่ตัวบิสกิตนะครับฝั่งหนึ่ง นี่ครับแล้วก็ใส่เป็นตัวไมโลนักเก็ตนะครับอีกฝั่งหนึ่ง นี่มันจะดูแบบว่าเวอร์เวอร์วังหน่อยไหม
ครับ เบอร์เบอร์เบอร์เลยครับ
เวอร์เวอร์เวอร์เลย นะครับโอเค แล้วก็ใช้เป็นบราวนี่เนาะเสียบตกแต่งนะครับแบบนี้สักสองชิ้นนะครับซึ่งเป็นบราวนี่กรอบเนาะนี่ก็เสร็จแล้วครับกับเครื่องดื่มสุดพิเศษและอลังการของเราครับ ทุกคนเมนูนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยแบบเต็มสิบนี่คือแบบให้พันให้ให้ล้านเลยนะครับแบบเด็ดมากๆเลยแล้วก็ความสนุกของมันเนี่ยก็คือตัวท็อปปิ้งข้างล่างที่สามารถดื่มแล้วมันก็จะเหมือนกับบิสกิตอ่ะขึ้นมาด้วยกับเครื่องดื่มเนาะแล้วก็ตัวรสชาติของไมโลเนี่ยก็มีความเข้มข้นหวานมันกลมกล่อมครับสิ่งที่สุดท้ายเลยก็คือตัวครีมชีสข้างบนนั่นเองซึ่งตัวครีมชีสเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าพอที่เราทำออกมาแล้วนะครับมันก็จะแบบว่ากินกับตัวไมโลนักเก็ตกินกับโอริโอกินกับบิสกิต โอ้เข้ามากๆเลยครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูนี้เนี่ยใครจะเอาไปทำที่ร้านเนี่ยก็น่าจะแบบดีมากๆนะส่วนใครจะทำทานเองรับรองเลยว่ารสชาติอร่อยว้าวแน่นอนครับและใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับอย่าลืมนะกดไลค์ให้กำลังใจพวกเรากด Subscribe จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเราครับและพบกันใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ